สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง หลังเลิกงานยามเก่าค่ะ แม่มาล่อนกำลังสิพาพี่พาน้องไปหาน้องขุนเดชค่ะ หาแนวไปล่อหอมแก้มน้องขุนเดช <laughs> เดี๋ยวเฮาตามไปบ้านน้องขุนเดชเลยค่ะ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน ซ่อนอะไรไว้ หืม
Kann.
ซ่อนอะไรไว้ลูก
Ich hab das verstehen.
นั่งดีๆ โอ้ย เดี๋ยวตก ดูเนี่ยป้ารักมีอะไรมาให้
Keks.
เค้ก
Ja.
มาหอมแก้มก่อน อยากได้หรือเปล่าเค้ก จุ๊บจุ๊บด้วย นอกมา น้องมองน้องมองน้องมอง หอมอีกทีหนึ่งหอมอีกทีหนึ่งก่อน
Hey!
เดี๋ยวมาคุยกับป้าดีๆก่อน
Ja.
อย่า นั่งคุยกันก่อนได้ไหม เดี๋ยว นั่งคุยกันก่อน วันนี้ไปโรงเรียนหรือยัง วันนี้ไปโรงเรียนหรือเปล่าทำไมป้ารักไม่เห็นเลย ไปหรือเปล่าลูกไปยะ
Ja.
ไปจริงๆเหรอ
Ja.
ทำไมไม่เห็นอ่ะ โจนัสเห็นป้ารักป่ะ ไม่เห็น อ่ะ จะเอาหรือเปล่าเนี่ยขนมเนี่ย ป้ารักก็ได้อะไรมาให้
Keks.
โอ้ ได้โอวัลตินมาฝากค่ะพี่น้อง มาร์คดู
Ja.
ด้านหอมแก้มอีกทีหนึ่ง มากรอบ โอ้ยลูกกู <laughs> ห่าเอ้ย บอยู่ซื่อๆมาทำดีๆก่อน ถ้าทำไม่ดีแล้วป้ารักไม่ให้เลย ไม่เต้นแรงเต้นกาได้ไหมเอาหอม
Dauert zu lange.
หืม
Das dauert zu lange.
ยาดาววัดโซลางเป็นว่าขึ้นโดนแหงนั่นใดเด้อหอมดีๆก่อนอ่ะ ข้างนี้ด้วยข้างนี้ไม่ได้เลย
Ist es 3 Stück?
นอกจุ๊บจุ๊บเด้อ ทั้งจมทั้งเห็ด จะกินไหมเนี่ย
Ja.
มันเจ็บคอค่ะ ได้ซื้อมาฝากมัน
Ist das das?
วิคากาโอ รู้จักเปล่าคากาโอ
Ist der auch Keks?
Schau Mama, ob es Cake oder nichts.
จะกินไหมไปให้มาม่าทำให้กินเลยไหม แล้วขอบคุณครับป้ารักยังขอ มาขอบใกล้ๆสิลูกมาขอบใกล้ๆก่อนเร็ว <laughs> โอวัลติน
Ja, die kaputte Mann.
ไอ้ยะมาม่าขี้บ่น บอกมาม่าบ่นเยอะ ขาตั้งหักเลย อร่อยไหมครับ
Was ist das her?
ป้ารักไปซื้อมาให้
Wo?
คุณเส้นทุ่ม
Im Zentrum? Wo hast du das gesehen und dann?
ยูโรสมัน
Russland?
ถามว่าไปได้มันจะใสมาสั่นมันบอก
Kannst du das hier lassen, ne?
Willst du haben?
Ja.
Dann, dann, dann.
Mama macht ohne heiße Milch.
โอ้นะ
Ja?
ถ้านมไม่ร้อนมันไม่ละลายให้นะลูก ต้องใส่กับนมร้อน
Hat die Mama, die macht irgendwas, die macht andere Kakao.
มันอร่อยไหมล่ะ เป็นถามว่าจะเอาไว้ที่ใดบอว่าสั่นเอาไว้เฮือนข่อยบ่ต้องเอาเมื่อนำว่าสั่นได้ว่าสั่น
Hm? Nächstes Mal ist die schon leer. Nächstes Mal muss ich noch eine kaufen.
มาเดี๋ยวก็เบิดล่ะเสื้อหนาซื้อมาอีกนะ เที่ยวกินมันเบิดมือเดียวบ่ครับ บอกป้าป้าสิ
Mhm.
อร่อยไหม
Mhm.
ให้ป้ารักซื้อมาให้อีกไหม
Mhm.
นั่นก็ขอบคุณครับหล่อๆด้วย
Komm, so viele.
พี่เหรอ
Ja.
โอ้ยซื้อมาเยอะๆเลยเพิ่นว่า ถ้าโยนัสบอกอร่อยเดี๋ยวป้ารักซื้อมาให้อีกเยอะๆเลย แต่โยนัสต้องเป็นเด็กดีนะ โอเค ป้ารักนั่งกินข้าวกับทอดไข่ค่ะพี่น้อง วันนี้ขุนไปโรงเรียนไหม
Nein.
วันนี้ขุนไม่ไปโรงเรียนเหรอลูก
Mhm.
อ่ะเมื่อกี้ก็โกหกป้ารักสิบอกว่าไปโรงเรียนอ่ะ
Habe ich, aber ist egal, ist egal.
หน่วยเอกกายได้ยังไง
Es ist mal krank.
Du bist krank เราคนป่วย
Mhm. Da, Sebastian. Sebastian ist krank.
Warum gehst du nicht in den Kindergarten?
Das ist Sebastian. Kannst du weg?
ถามเพิ่นว่าเป็นหยังคือบ่ไปโรงเรียนเพิ่นว่าเพิ่นนั่น
Ich wollte kommen.
อือหือถ้าอยากให้ป้ารักนะซื้อมาให้อีกก็หวัดดีครับหล่อๆกันเร็วหวัดดีครับยายๆก่อนเร็วเร็ว
Kannst du so klein
หวัดดีครับทุกด้วยกันไงครับ
singen kann.
หวัดดีครับพร้อมกันกับป้ารักไงคุ้มมาคุ้มมาดูที่กล้องเร็วหวัดดีครับโอ้ยหัวโป๊ก <laughs> หัวโป๊กเลยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมไหนเจ็บปะเจ็บไหมลูก
Nein.
ไม่เจ็บโอเคโอเคไม่ทำก็ไม่ทำพูด วิ่งค่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะพอหอมปากหอมคอค่ะเฮาแนวมารอหอมแก้มทันขุน <laughs> พอเด็กกวนมัน <laughs> อันเพิ่นว่าแซ่บอยู่ตัวละไมโลป้าซื้อมาให้เพิ่นว่าซื้อมาให้อีกหลายๆเด้อเพิ่นซั่นเพิ่นว่าค่ะไว้พบเอ้านั่งอัดคลิปมันก็แกล้งป้าอยู่นี่ล่ะมันดื้อคนหยังมาดื้อกระดอกกระเดียให้เอาค่ะพี่น้องไว้พบพ้อกันคลิปหน้าค่ะสุขสบายดีเบิดสุผู้สุคนค่ะสวัสดีค่ะเป็นอีหยัง
เอาเบิ้งอันนี้เขาก็ท่านี่ก็อีหยังข้างมันไม่แนวหรอกเอ้ยนี่แต่แนวบ่กำพอดีมันพังเบิดทุกอย่างใช่ได้
เสื้อสีได้แต่ละคลิป
กินแล้วมันก็พังบัวลงเบิ่งนะฮะ
โต๊ะกะหักยากนะเม็ดคลิปหลายโต๊ะหักเบิดโต๊ะเฮ็ดคลิปนี่นะคะพี่น้องมองเฮ็ดคลิปเสื้อสิได้แต่ละคลิป
เขาเอาอย่างมาไม่รู้เขาเอาเก่าใส่ไว้ไปหาเก่าใส่มาเนาะ
ใกล้บักพริกบ่หล่นทรงตรงสิน
เอาโลนบัวกินแล้วว่าสั่นสวัสดีว่าสั่นโลนบัวเนาะ